475 ล้าน Fantasy Coin สุ่มตู้ไหนดีนี่ ตั้งเป้าไว้เนี่ยจะสุ่มตู้นี้นะครับ ตู้ Heaven ครั้งละ 24 ล้าน แล้วก็จะเอาไปรวมนะครับ เพื่อที่จะให้ได้สัตว์เลี้ยงพลัง damage เนี่ย 3 ล้าน 4 ล้านขึ้นนะครับ ถ้าสุ่มตู้ golden 230 ล้าน เยอะเกินไปนะ เยอะเกินไป ธรรมดาก็พอนะครับเอาเปิดบูธเลย อย่างละใบก็พอ ไม่ขออะไรเยอะเลยนะครับ ขอแค่ 2% แตกมาเป็น golden เนี่ยเยอะๆ หรือไม่ก็ 0.2% แตกมาเป็น golden จะเจ็บแมว เจ็บจัดจัด โอ้โห basic 3 ตัว โอ้โห พักก่อน พักก่อน จาก 475 ล้านนะครับ ตอนนี้เหลือ 330 ล้าน ได้มาแค่ 6 ตัวเท่านั้นนะครับ พลังมันเท่าไหร่อ่ะ 400,000 เอง โอ้โห เอาไปรวมคือแบบ สาหัสสากรรจ์ ไอ้หนุ่มตั้งสตินะ ขอเลยตั้งสติ 2% มาเยอะๆ 65% เนี่ยไม่ต้องนะ ตั้งสติ <laughs> มา ไม่ดิ 2% แบบธรรมดา 0.2% เงินจะหมดแล้ว เงินจะหมดแล้ว ขอหน่อย ขอ 2% ที่เป็น golden โอ้โห โอ้โห สภาพจัด <laughs> 0.2% มาแค่ 2 ตัวนะครับ 65% ที่แตกมาเป็น golden ก็ได้มา 2 ตัวเหมือนกันที่เหลือเกลือ โอ้โห 475 ล้านนะครับ ฟาร์มทิ้งไว้ประมาณ 12 ชั่วโมง ออกมาสุ่มคือแบบ ฮะ ตดยังไม่ทันหายมินนะครับ แต่จะเชื่อ <laughs> เอาไปรวม 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัว 7 ตัว 8 ตัวไป อันนี้มันหมาของโลก3นี่ใช่ป่ะ Cyborg Dog พลัง 1,200,000 โอ้โห ถ้างั้น ไอตัวที่เป็น golden แล้วก็ตัวที่เป็น epic เนี่ย ไม่ต้องรวมก็ได้นะถ้างั้นอ่ะ โอ้คิดหนักเลยว่ะ รวมเฉพาะตัวที่เป็นหลักแสนแล้วกันนะครับ แล้วอีกกี่ตัวนี่ หัวจะปวด มีอีกไหมนี่หมดเร็ว โอ้ very good ได้แค่6ตัว ได้เฮลร็อกมาครับที่เป็น rainbow พลัง1ล้านได้ปะ1,900,000เลยโอเคดีอยู่ดีอยู่ดีกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ไม่ต้องรวมนะครับ พลังมัน1ล้านอยู่แล้ว470กว่าล้านนะครับ ได้ตัวพลัง1ล้านมา6ตัว ทีแรกเนี่ยตั้งเป้าไว้นะครับ ตัวสักประมาณแบบ4ล้าน5ล้าน สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้นะครับ <laughs> ทำไมไม่เหมือนกันเลย แล้วยังไม่ได้รวม buff ด้วยนะครับ น่าจะต้องเสีย diamond ไปอีก100ล้าน <laughs> Very good 100ล้าน diamond โอเค ขอตัวแรกแบบแจ่มๆได้ปะเอามาเฮลร็อกเลย ปั๊บอะไรอะ Super Teamwork ยาวๆ Fantasy Coin 1โอ้โหขอสัก IV ได้ป่ะ Tech Coin 1สุ่มสลับตัวบ้างดีกว่านะครับ Tech Coin IV อ่ะเก็บเก็บเก็บ <laughs> เก็บให้ไวเลย diamond 1 Fantasy Coin 1อีกแล้ว พี่จะมาบ่อยไปไหนนี่พี่ Tech Coin V มันก็ดีเลยนะ แต่แบบยังไม่ได้ใช้ไง จาก diamond 100ล้านนะครับ ตอนนี้เหลือ70ล้านแล้วนะครับ แล้วยังเหลืออีก4ตัวนะครับ ที่ยังไม่มี buff อ่าฮะ very good โอเค Fantasy Coin IV สุ่มมาตั้งนานนะครับ สุ่มมาตั้งแต่ตอนที่ diamond มี100ล้านอะตอนนี้เหลือ63ล้านครับ Fantasy Coin เพิ่งจะมาอันแรก ที่เป็น IV นะ เฮ้ยจะเชื่อ ใช้เยอะจัด diamond อะน้ำตาจะไหลนะครับ <laughs> Fantasy Coin V น้ำตาจะไหล diamond นะครับ เหลือ3,900,000ทั้งหมด6ตัวนะครับ ที่สุ่มไปตัวที่1 Tech Coin V ตัวที่2 Fantasy Coin V ตัวที่3นะครับ Fantasy Coin IV ตัวที่4 Fantasy Coin 3ตัวที่5 Tech Coin IV ตัวที่6นะครับ ตัวสุดท้าย Fantasy Coin 3ไอตัวที่เป็น Fantasy Coin 3เนี่ย ไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะสุ่มต่อ เหลืออีก3ล้านกว่านะครับ โอ้โหทีเดียวเลยเหรอ โอ้น้ำตาจะไหลซาบซึ้ง <laughs> บทจะมาง่ายก็ง่ายนะครับ โอ้เลยจะเชื่อ หมดแล้ว สรุปนะครับที่ได้มาเนี่ย Fantasy Coin ได้มา 3 ตัวนะครับ เป็น Coin V เนี่ย 2 IV 1 และก็ 2 ตัวสุดท้ายนะครับ Tech Coin V และก็ IV ส่วนตัวนี้ buff กระหลงโป้งนะครับ Fantasy Coin V ใส่ไป IV ใส่ไป แล้วก็ตัวสุดท้าย Fantasy Coin V โอเค ได้ทีละเท่าไหร่ ทีละ 30,000 29,000 35,000 อันนี้ขนาดไม่มีคอยมอลนะครับ ถ้ามีคอยมอลเนี่ย น่าจะได้เยอะเลย คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปละ บาย